สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับน้องคิวมูมูกับเกม ROV นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าทำไมวันนี้ไม่ Roblox ไม่ FiveM มา ROV ได้ยังไงก็มันมีตัวละครใหม่เข้ามาก็คือ Charlotte นะครับทุกคนที่มันแจกฟรีนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปลองลงแรงค์นะครับ กับตัวละครนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวอย่างแรกที่ผมจะให้ดูก็คือตัวของโมเดลของตัวละครที่ชื่อว่า Charlotte นะครับ มันก็จะเป็นน้องคนนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างเฟียวนะ เอฟเฟกต์ skill มันสวยนะครับ เดี๋ยวเซต item ที่ผมจะใช้วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูในจัดเตรียมกันนะครับ ผมจะใช้เป็นเซตนี้นะครับทุกคนแต่ว่า Charlotte เนี่ยผมแบบ ตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางนะครับ ต้องเล่น play safe กันหน่อย เซตก็จะเป็นเซตนี้เลยที่ผมจะใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในหน้าเกมครับทุกคน ไป ลุย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในหน้า draft ตัวแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Charlotte เนี่ยมันเป็นตัวเขาเรียกว่า offlane นะครับ แต่ว่าคราวนี้ คืองานหยาบแล้วนะครับ ผมได้ป่านะ แล้วเหมือน off เขาจะไม่ยอมเล่นป่าด้วยนะครับ ซึ่งทำให้มันค่อนข้างที่จะลำบากนะ เดี๋ยวเราจะไปลอง Charlotte ป่ากัน คือผมเนี่ยดูมานะกายหงิดกิดงาย หรือว่าคนอื่นๆ ยังไม่เห็นใครเล่น Charlotte ป่าเลยไม่ใช่ผมคนแรกนะทุกคน แต่ว่ายังไงวันนี้เราต้องกด Charlotte เท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กด Charlotte เนี่ย คอนเทนต์อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
คอนเทนต์มันจะเปลี่ยนเอานะ เพราะฉะนั้นผมจะกด อยู่ดี เป็น player ที่มีความเสียสละมาก พระเจ้าเหลือจะเชื่อ See you again next time เอ้ยยังไม่จบคลิป
What? What the fuck?
อุ้ย หลุดปาก <laughs> เว้ย Charlotte ปุ๊บ มีแผนจะดัน Charlotte แบบส้มด้วยนะ ส้มอะไรล่ะกู งงกับตัวเอง จะดันจังหวัดเม็ดเขียว เม็ดส้มมาระดับ โอ้ พระเจ้า เดี๋ยวเราจะดันเม็ดเขียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในหน้าสมรภูมิศึกอันมีเกียรติของเรากันเลยดีกว่าทุกคน โอเคครับ มาทุกคน อยู่ในหน้าเกมแล้ว ผมจะเป็นคนแรกของประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ยที่เอา Charlotte มาเล่นป่าเนี่ยเดี๋ยวจะเชื่อ โอ้พระเจ้า เอ้ากูซื้อผิดอีกไปซื้อรองเท้า ขาย เดี๋ยวผมจะออกเป็นดาบ damage แล้วกันนะครับทุกคน ป่า damage เนาะ มันเซตเดิมมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเอา โล่น้ำแข็งออกนะครับ ผมไม่เห็นใครเคยเล่นเลยนะ Charlotte ป่าเนี่ย เดี๋ยวจะเชื่อ ฟึบฟึบเดี๋ยว set item เดี๋ยวผมจะ เอามาไว้ขวาบนนะครับถ้าเกิดผมไม่ขี้เกียจนะ ง่ายๆถ้าเกิดผมไม่ขี้เกียจเราก็เจอกันอยู่ขวาบนนะครับ ถ้าผมขี้เกียจก็ต้นคลิปอุ้ยมันเวทเหรอ แต่เพื่อนสวยจัดเกมนี้เพื่อนมาดีจัด เฮ้ย เฮ้ยดีจัดเกมนี้เพื่อนเฟี้ยว เดี๋ยวผมบอกไอ้นี่หลักๆก่อนนะครับตัวของ Charlotte เนี่ยก็คือ มันจะมี skill หนึ่งใช่ไหมอุ้ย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 อย่าเลี้ยวมาทางกูนะ เอ้า อุ้ยไม่น่าปล่อยดาวเฮ้ยเฮ้ยไวโอไวโอหลบหลบ เดี๋ยวหลุดเพิ่มอีกคนนึงนะครับเดี๋ยวผมถอยก่อน แวนค่อนข้างลึกนะแวนเขาอะ เมื่อกี้ผมพลาดนะถ้าผม skill 2เข้าไปก่อนนี่คือได้แล้วนะครับ มาในเรื่องของ skill นะ skill 1นะครับก็คือเวลาเราปล่อยออกไปเนี่ย ปล่อยออกไปเนี่ยเห็นไหมถ้าวิ่งมันจะเปลี่ยนนะครับมันจะเป็นเพิ่ม พวกแบบความไวในการวิ่งเนาะ ผมจะไม่ขออธิบายอะไรเยอะนะครับเล่นดีกว่านะ ตัวละครนี้ผมจะเล่นค่อนข้าง play safe นะทุกคนเพราะว่าตัวมันเล่นยากนะครับมันไม่เชิงกับเล่นยากแต่ว่าคือด้วยตัวละครความบางของ ด้วยความบางของตัวละครเนี่ยมันทำให้ตัวละครมันแบบ มันต้อง play safe อะทุกคนผมจะพยายามเล่นเข้าจังหวะที่ดีที่สุดนะครับจะไม่เล่นจังหวะพร่ำเพรื่อนะครับ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นทุกตัวอยู่แล้วนะครับจังหวะไม่ควรพร่ำเพรื่อนะ แต่จากที่เล่นมาผมว่าตัวละครมันแบบ เอาไปป่าได้นะผมก็เคยได้เล่นมาอยู่นะครับก่อนที่จะมาถ่ายคลิปเนี่ย ไม่ได้โยนขนาดแบบไม่เคยเล่นเลยแล้วเอามาแรงนะทุกคน ฮึบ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  เดี๋ยวเติมเพื่อนนะครับเข้าไปช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวได้นะยังไงก็ได้นะครับ แต่ไอ้เสน่ห์ของตัวละครเนี้ยตอนแรกคือผมกะว่าจะไม่เล่นนะครับแล้วก็กะว่าแบบไม่สนด้วยที่จะเข้ามารับฟรีอะเนาะเพราะว่าขี้เกียจทำกิจกรรมแต่ว่าคราวนี้พอเห็นแล้วแบบอุ้ย skill มันสวยนะแบบ skill ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เห็นปะเห็นไหม เนี่ยผมชอบ skill นี้สุดเลย passive บ่อมันนะครับ ไม่อยากเรียกบ่อหรอก แต่ว่าคนอื่นเขาเรียกบ่อกันเพื่อมันจะได้เข้าใจง่ายเนาะ skill มันเฟี้ยว เดี๋ยว คิกซี่ป่วน ต้องขอบคุณคิกซี่นะเข้ามาช่วยทำให้ผมวิ่งไวขึ้นนะครับ ตัวมันอ่ะผมว่ามันค่อนข้างสมดุลมาโดยเฉพาะเลยอ่ะแบบ ไม่น่าเกลียดอ่ะไม่ได้เข้ามาจนแบบเวอร์แบบเวอร์วังอลังการเก่งจนเวอร์แต่ว่าก็ไม่ได้เข้ามาจนกากอ่ะทุกคน ปึ๊บ ตอดนะมันต้องเล่นตอดๆอยู่แล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเอาเลยนะ เดี๋ยวออกก่อนนะครับ เรายังไม่เกิดอะเลือดมันค่อนข้างที่จะ ตัวมันค่อนข้างที่จะบางเดี๋ยวผมจะพยายาม play safe โดยที่จะไม่เข้าแบบ อะไรที่จังหวะเสี่ยงอะนะทุกคนมันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นตัวถ่วงทีมนะครับ เดี๋ยวกลางนะผมเล็งกลางไว้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดันกลางกันดีกว่า ฮึบ อันนี้คือผมใช้ตัวของ iPhone อัดนะทุกคนเสียงมันค่อนข้างที่จะ ไอ้นี่หน่อยนะไม่เหมือนกับเวลาเราเล่นเกมอื่นเนาะที่มันอัดในคอม ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ใครอยากสนับสนุนโดเนทก็สามารถสนับสนุนผมได้นะครับทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะมันก็ต้องทุกอย่างมันต้องมีปัจจัยหมดนะครับทุกคน ผมยังไม่ค่อยมีปัจจัยนะ ใครที่รักใครที่ชอบดูผมก็สามารถโดเนทมาได้นะครับ5 บาท10 บาทนะทุกคนนะแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะครับที่ โดเนทมาให้ผมเนี่ยไว้ท้ายคลิปนะครับทุกคน คือง่ายๆนะทุกคนจะไม่ต้องโดเนทแบบไม่ได้อะไรเลยนะครับอย่างน้อยทุกคนจะมีชื่ออยู่ในคลิปของผมนะสำหรับใครที่ไม่มีกำลังโดเนทก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนแค่เข้ามากดไลค์กดแชร์ พาเพื่อนพาพี่น้องมาดูผมก็โอเคนะครับรักมากๆเลยนะครับทุกคน ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เพราะว่าติดภารกิจที่อื่นนะครับขอโทษด้วยนะเดี๋ยวจะพยายามกลับมาทำคลิปให้บ่อยนะครับ กับอันเลนผมว่าวัดได้อะ ไม่น่ามีอะไรยากอะแบบ อุ๊ย ว่าโอ้โหไม่เห็นว่ามันอยู่ในพุ่มเนาะ พลาดจริงอันเนี้ยเผลอๆเสียป้อมบนด้วย นาตาย่าก็ดูจะไม่โยกขึ้นบนเลยนะทุกคนถ้านาตาย่าโยกขึ้นบนหน่อยอ่ะ ผมว่าอันเลนได้เลยอะเมื่อกี้แต่เขาไม่โยกนะทุกคน จังหวะนี้โทษใครไม่ได้นะครับต้องโทษตัวเองนะทุกคน ไม่ถึงกับแย่แค่แม่ไม่ปลื้มนะครับ แต่ทีมนี้เล่นดีนะแบบ คือผมกำลังคิดว่าตัวผมนี่ ถ่วงเขาหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวบนแตกนะครับบนผมไปไม่ทันแน่ๆนะเดี๋ยวผมเอาเลี้ยวไปเอา object ดีกว่านะครับ เฮ้ยเอ้าได้เว้ย เดี๋ยวจะเชื่อ อยากได้อะ อยากได้ dark อะ อือหือ สวยจัด ตัวมันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่แรงด้วย ถ้าจากการความคิดของผมอะตัวมันดีไหมมันดีแต่ว่า ในเรื่องของจังหวะหรืออะไรเงี้ยไม่ มันมีตัวที่ดีกว่าครับเรียกอย่างนี้ดีกว่านะไม่ใช่ว่าตัวมันไม่ดีหรอกแต่ว่ามัน มีตัวที่ดีกว่านี้นะครับ ตายคู่แรกได้ดีอยู่นะครับ ตาย1ได้2นะครับแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนน่าจะไหลขึ้นบนเลยเนาะ คิดว่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไหลไหมนะ แต่ผมว่าถ้าไหลขึ้นบนก็คุ้มนะครับ แต่ซวยตรงเสียล่างนี่แหละทุกคน เกมเริ่มไม่ค่อยดีแล้วสถานการณ์อะ สถานการณ์เกมเปลี่ยนอะทำไงดี อันเนี้ยคือหมึกอะโดดเข้าไปปาดทีเดียวก็พังแล้วอะแต่หมึกไม่ปาดนะ ไม่รู้ทำไมนะ เอนโซก็เขาก็ไม่วัดกับหมึกนะครับ เดี๋ยวผมทำเงินก่อนเนาะ ผมเพิ่งกลับมาเล่นด้วยแหละของมันเลยแบบ มันไม่ขลังเหมือนเมื่อก่อนที่เล่นแล้วอะทุกคนอันนี้เศร้า ถ้าเมื่อก่อนที่เล่นมันก็ค่อนข้างขลังอะ ไม่ได้เฟี้ยวไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เซ็ง ฮึบฮึบ ได้อยู่นะ ผมขอป้อมดีกว่านะครับอยากขึ้นไปช่วยนะเอ้ยอยากลงไปช่วยนะแต่ว่าอยากได้ป้อม รอบนี้ขอป้อมก่อน อันเนี้ยคือยังไงก็ได้ป้อม เพื่อนก็เฟี้ยวเหมือนกันเพื่อนสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องมีป่าเลยวะ หรือว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ช่วยเพื่อนอยู่แล้ววะ อันนี้เราได้2เลยนะครับเพราะว่าเขา คืออันเลนอะเล่นจังหวะแรกจัดเลยเฮ้ย เสียนั้นอะ อุ้ยดีนะอันเลนไม่ต่อ ถ้าอันเลนเล่นจังหวะวัดใจเมื่อกี้น่ากลัวน่ากลัวมากพูดตรงๆ กูปล่อย skill ทำไมวะเมื่อกี้ ได้นะป้อมนี้ผมว่า ได้อยู่นะครับเดี๋ยวกลับไปเติมกับเพื่อนก่อน เอา object นะครับ skill สวยตาตึงใจจ้า เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็พยายามไหลเอาบ่อเรื่อยๆนะ ฮึบฮึบฮึบ เดี๋ยวรวมกลางนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยออฟปล่อยตัว dark ขึ้นบนนะครับ เข้ากันไหมนะ ไป แรกคุ้มนะครับอย่างนี้คุ้มเนาะ น่าจะปิดได้เลยด้วยนะจังหวะนี้นะถือว่าคุ้ม โอเคครับทุกคนน่าจะจบแล้วเอ้ยมันเกิดมากันทันเปล่า ถ้ากันไม่ทันก็คือจบเลยนะแต่ว่าผมแบบค่อนข้างแย่อยู่นะเกมนี้เล่นไม่ฟอร์มเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยปิดยากกว่า น่าจะยังปิดไม่ได้ ต้องเติมนะเดี๋ยว พยายามดันเลนสูงก่อนผมดันบนนะ เฮ้ยเฮ้ยได้นะน่ะออเลยดีกว่า ไม่ไปแล้ว ไม่น่าจะดันสูงแล้วครับคีปขึ้นไปเองละ ผมว่าได้ด้วยซ้ำ skill มัน cooldown ค่อนข้างไวนะตัวละครนี้ ถือว่าเติมเพื่อนไวนะ ไปนะครับเดี๋ยวผมดันเลยดันปิดเลยนะ เฮ้ย แทงไม่อยู่เว้ย ผมพยายามเอ้าอ๋อเขายอมนะทุกคน
<laughs> Yeah, boy.
สำหรับตัวละครใหม่นะมันทุกคนเล่นมันจริงอย่าลืมไปรับกันนะผมไม่แน่ใจว่าวันนี้ยังรับได้อยู่หรือเปล่าแต่มันจริงนะครับเล่นแบบเก็บบ่อปาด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 แล้วใคร อันนี้ใครมาเป็นไอ้นี่เนี่ย มาเป็นเขาเรียกอะไรอะนางแบบให้ตัวละครนะกูได้ที่โหลจริงด้วย
Huh? Huh?
ทำไมถึงได้ที่โหลอะสกอร์ก็ไม่แย่นะเศร้าอะ โอเคครับทุกคนชอบกดไลค์ใช่กดแชร์จะพยายามมาทำคลิปให้ดูให้บ่อยที่สุดในโลกเท่าที่จะทำได้นะเพราะช่วงนี้ไปฝึกงานนะครับส่วนเซตไอเทมเอาอีกรอบนึง เซตนี้ ไปใช้กันได้นะทุกคนลองไปใช้ดูนะครับส่วน อีกเรื่องนึงว่ายังไงไปกันต่อนะครับ สำหรับแค่นี้นะวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู See you again next time tomorrow นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。